วันเวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยมายาวนานนับ สามสิบ ปีแล้วนะครับ แต่คดีปริศนาในครั้งนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ค้างคาใจผู้คนในประเทศรัสเซีย เมื่อมีกลุ่มนักปีนเขาทั้ง เจ็ด คนได้รวมตัวกันออกเดินทางไปยังเทือกเขาแห่งหนึ่ง แต่ใครจะรู้นะครับว่าการเดินทางท่องเที่ยวที่สนุกสนาน เต็มไปด้วยรอยยิ้มของพวกเขาจะกลับกลายเป็นทริปมรณะที่เหลือผู้รอดชีวิตกลับมาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น The Khamar Daban Incident ปริศนาสาวน้อยผู้รอดชีวิต สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมโชแปง Talk Engine อีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับเนื้อหาเรื่องราวที่ผมจะมาเล่ามาพูดคุยให้เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ ก็เป็นเรื่องราวที่มีความคล้ายคลึงกับนักปีนเขาเดียลอฟที่ผมเคยเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังไปเมื่อนานมาแล้วครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องราวของกลุ่มนักปีนเขาทั้ง เก้า คน ที่ได้ปีนขึ้นไปบนภูเขาลูกหนึ่ง และผลก็ปรากฏว่าพวกเขาทั้ง เก้า ไม่ได้กลับลงมาแม้แต่สักคนเดียวครับ และเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าในวันนี้นะครับ มันก็เกิดขึ้นกับกลุ่มนักปีนเขาในประเทศรัสเซียอีกกลุ่มหนึ่งด้วยเช่นกัน และก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในช่วงเวลาที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสืบสวน หลักฐานคำให้การต่างๆ มันก็ดูมีความขัดแย้ง มีปริศนามากมายซุกซ่อนอยู่ครับ แต่ก่อนที่เราจะมาร่วมกันไขคดีปริศนาในวันนี้นะครับ ยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กัน เอาละครับ เรามาร่วมกันไขคดีปริศนาในวันนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ จุดเริ่มต้นเหตุการณ์ทริปปีนเขาสุดพิศวงในครั้งนี้นะครับของประเทศรัสเซีย ได้เกิดจากคุณครูนักปีนเขาผู้หนึ่ง เธอมีชื่อว่าลุดมิล่า อายุ สี่สิบสอง ปี ที่จะเริ่มออกเดินทางปีนเขา โดยมีสมาชิกนักเรียนอีก หก คนด้วยกัน ได้แก่ซาชา ทัตยานา เดนิส วอลยา วิกตอริยา และทีมัว ซึ่งนักเรียนทั้ง หก คนที่จะร่วมออกเดินทางในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นนักเรียนที่มีอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีและเป็นมือใหม่ที่อ่อนประสบการณ์ด้านการปีนเขาทั้งสิ้น พวกเขาทั้ง เจ็ด คนนะครับได้เริ่มออกเดินทางในวันที่ สอง สิงหาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โดยมีเป้าหมายต้องการจะพิชิตภูเขาคามาดามัน หนึ่งในเทือกเขาที่ได้รับความนิยมจากนักปีนเขามากมาย ทั้งในและนอกประเทศรัสเซีย และนอกจากกลุ่มนักปีนเขาของลุดมิล่าผู้นี้แล้วนะครับ ในทริปนี้ยังมีนักปีนเขาอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือกลุ่มของนาตาเลีย ซึ่งเป็นลูกสาวของคุณครูรุดมิล่าที่จะร่วมออกเดินทางในเส้นทางเดียวกันไปพร้อมๆกันเลยครับ และในระหว่างที่นักปีนเขาทั้งสองกลุ่มนะครับกำลังทำการปีนเขาขึ้นไปตามแผนการที่พวกเขาได้กำหนดเอาไว้ ทุกอย่างก็เป็นไปอย่างปกติเรียบง่ายครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นกังวลใจแต่อย่างใด แต่แล้วเมื่อเข้าสู่วันที่สามของการเดินทาง อยู่ๆ ก็มีพายุหิมะเกิดขึ้น จึงทำให้กลุ่มของรุดมิล่านะครับที่เต็มไปด้วยนักเรียนนักปีนเขามือใหม่ ไม่สามารถที่จะเดินทางไปต่อได้ พวกเขาจึงจำเป็นจะต้องหยุดพัก ตั้งแคมป์ และในตอนนั้นพวกเขาก็ไม่สามารถก่อไฟ เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายได้เลยครับ เพราะเนื่องจากว่าพายุหิมะก็ยังคงตกหนักอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นพวกเขาจึงทำได้เพียงแค่อดทนกับความเหน็บหนาวอย่างทรมาน รอจนกว่าสภาพอากาศจะเข้าสู่สภาวะปกติ จึงจะเริ่มทำการออกเดินทางอีกครั้งหนึ่ง และในส่วนทางด้านฝั่งของกลุ่มนาตาเลียนะครับผู้ที่เป็นลูกสาว เมื่อเธอตัดสินใจออกเดินทางล่วงหน้ามาก่อน และเห็นว่ากลุ่มของลุดมิล่าผู้เป็นแม่ ยังไม่มาเจอกันณตำแหน่งจุด checkpoint ตามแผนที่วางกันเอาไว้ แม้ว่าพายุหิมะจะสงบลงไปนานแล้วก็ตาม ซึ่งมันก็ดูเป็นอะไรที่ผิดสังเกตเอามากๆเลยทีเดียวครับ แต่ด้วยความที่ลุดมิน่าแม่ของเธอนะครับเป็นนักปีนเขาที่มีประสบการณ์สูงอยู่แล้ว นาตาเลียเธอจึงไม่ได้รู้สึกกังวลใจอะไรครับ และก็คิดเพียงว่านักปีนเขาอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะพบเจออุปสรรคเล็กน้อยครับ ที่ทำให้การเดินทางต้องล่าช้า เพราะเนื่องจากว่ามันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ ที่การปีนเขา การเดินป่าจะต้องพบเจออุปสรรคหรือว่าสภาพอากาศที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ดังนั้นกลุ่มของนาตาเลียนะครับจึงตัดสินใจเดินทางล่วงหน้าไปก่อน โดยที่ไม่ได้หยุดรอกลุ่มของรุดมิน่าแต่อย่างใดครับ ซึ่งทริปการปีนเขาในครั้งนี้ทุกอย่างก็เป็นไปอย่างปกติเรียบง่ายครับ ดูไม่มีอะไรน่าผิดสังเกตแต่อย่างใด แต่แล้วเมื่อเข้าสู่วันที่แปดของการเดินทาง จุดเริ่มต้นทริปมรณะในครั้งนี้ ก็ได้เริ่มขึ้นครับ ในช่วงเช้าของวันนั้น ชาวบ้านผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณรอบๆภูเขาลูกนี้ ก็ได้บังเอิญมาพบเข้ากับวาวยาหญิงสาวผู้หนึ่ง ที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มนักปีนเขา เดินเลียบตามแม่น้ำลงมาจากภูเขาลูกนี้ครับ ซึ่งเธอก็อยู่ในสภาพที่เนื้อตัวเปอะเปื้อนนะครับ เต็มไปด้วยคราบสีแดงๆคล้ายเลือด และยังอยู่ในอาการที่เนื้อตัวสั่น ตื่นตระหนกไม่พูดไม่จา ไม่ตอบอะไรใดๆทั้งสิ้นครับ แม้ว่าใครจะถามอะไรเธอก็ตาม อาการของเธอในตอนนี้ มันคล้ายเหมือนคนเสียสติ ที่เจอเหตุการณ์เลวร้ายหนักๆมาอย่างไม่มีผิดเพี้ยน ชาวบ้านผู้คนกลุ่มที่พบเจอเธอนะครับ จึงได้เข้ามาทำการช่วยเหลือเธอเอาไว้ ก่อนที่จะส่งตัวเธอให้กับตำรวจ เพื่อทำการสืบสวนกันต่อไปครับ แต่แม้ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการสืบสวน สอบถามข้อมูลใดๆเกี่ยวกับเธอนะครับ ว่าเธอชื่ออะไร เป็นใครมาจากไหน และเกิดอะไรขึ้นบนภูเขาลูกนั้น แต่วาย่าเธอก็ยังคงอยู่ในอาการนิ่งเงียบช็อก ไม่พูดไม่จา หรือว่าให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแม้แต่น้อยครับ และเมื่อเห็นได้ชัดว่าทุกอย่างมันดูไม่ชอบมาพากลเท่าไหร่นัก ทางเจ้าหน้าที่นะครับจึงรีบทำการส่งคนขึ้นไปสำรวจภูเขาลูกนั้นโดยด่วน เนื่องจากพวกเขาคาดการณ์กันว่าอาจจะมีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ และแล้วหลังจากที่ทำการสำรวจอย่างละเอียดมาอย่างยาวนานถึงประมาณสองสัปดาห์นะครับ ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ได้พบเจอเข้ากับร่างกายของกลุ่มนักปีนเขาอีกหกคนที่เหลือ ที่อยู่ในสภาพสิ้นลมหายใจ ร่างกายของผู้คนทั้งหกนะครับ ตอนที่เจ้าหน้าที่พบเจอ ก็อยู่ในสภาพที่ไม่ได้สวมใส่เสื้อคลุมกันหนาวแต่อย่างใด แถมบางคนนะครับก็ไม่ได้สวมใส่รองเท้าเลยด้วยซ้ำซึ่งมันก็ถือเป็นเรื่องที่แปลกมากๆนะครับการที่ผู้คนจะไม่สวมใส่เสื้อผ้าอุปกรณ์กันหนาวท่ามกลางอากาศที่เย็นจัดขนาดนี้และสิ่งที่น่าแปลกใจมากที่สุดนะครับก็คือตามอวัยวะบนใบหน้าของพวกเขาทั้งหกกลับมีคราบสีแดงแห้งๆเปื้อเปื้อนไปหมดครับร่างกายของพวกเขาทั้งหกนะครับถูกนำส่งต่อไปให้ทีมแพทย์ทำการชันสูตรกันต่อไปและแล้วผลก็ออกมาได้ข้อสรุปกันว่าร่างกายของนักเรียนทั้งห้าคนมีสภาวะไฮโปเทอร์เมียหรือก็คือสภาวะที่ร่างกายมีอุณหภูมิต่ำกว่าขีดจำกัดร่างกายของมนุษย์นั่นเองครับแต่เรื่องที่น่าแปลกใจนะครับก็คือผลการชันสูตรร่างกายของรุดมิราผู้เป็นคุณครูกลับมีอาการหัวใจวายร่วมด้วยซึ่งในตอนนั้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถทำการหาหลักฐานความคืบหน้าใดๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้เลยครับจึงทำให้คดีเกี่ยวกับนักปีนเขากลุ่มนี้ถูกปิดตัดจบลงโดยให้สาเหตุการจากไปของผู้คนทั้งหกว่าทุกอย่างเป็นไปตามผลจากการชันสูตรของทีมแพทย์เพียงเท่านั้นเองครับ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์วันเวลาก็ผ่านมาประมาณหนึ่งปีให้หลังจุดเปลี่ยนของคดีในครั้งนี้ก็ได้เกิดขึ้นเมื่ออยู่ๆบาย่าหญิงสาวผู้รอดชีวิตเพียงแค่หนึ่งเดียวจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ได้ออกมาเล่าความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสมาชิกนักปีนเขาทั้งหกคนที่จากไปเอาไว้ว่าในช่วงเวลาที่เธอและสมาชิกอีกหกคนกำลังตั้งแคมป์หลบพักพายุหิมะอยู่บนภูเขาเมื่อพายุสงบลงสมาชิกทั้งหมดจึงได้ทำการก่อไฟทำอาหารและเตรียมตัวออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งแต่หลังจากที่ออกเดินทางมาได้เพียงแค่ไม่นานนะครับอยู่ๆซาชาหนึ่งในสมาชิกก็กรีดร้องตะโกนออกมาจนทำให้สมาชิกทุกคนเกิดอาการตกใจและหันไปมองที่ซาชาจึงได้พบว่าเขามีอาการผิดปกติมีน้ำลายฟูมปากแถมอวัยวะต่างๆบนใบหน้าของเขาก็มีเลือดไหลออกมาก่อนที่ร่างกายของเขาจะเกิดอาการชักกระตุกและล้มลงหมดสติไปเมื่อเห็นดังนั้นคุณครูรุตมิล่านะครับจึงรีบวิ่งเข้าไปดูอาการพร้อมกับตะโกนออกคำสั่งให้สมาชิกเด็กๆที่เหลือตั้งสติรีบเดินนำหน้าไปก่อนเดี๋ยวนี้แต่กลับกลายเป็นว่าไม่นานหลังจากนั้นอยู่ๆนักเรียนทุกคนก็ได้ยินเสียงร้องของคุณครูดังขึ้นสมาชิกที่เหลือนะครับจึงรีบวิ่งกลับมาดูและก็พบว่ารุตมิล่าคุณครูผู้นี้เธอก็มีอาการเดียวกับซาชาและฟุบล้มลงหมดสติไปอีกคนด้วยเช่นกันเมื่อเห็นดังนั้นนะครับสมาชิกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าทัตยานาจึงรีบวิ่งเข้ามาดูครับและผลก็ปรากฏว่าเขาก็มีอาการเหมือนสองคนก่อนหน้านี้ก่อนที่จะล้มลงหมดสติไปเป็นรายที่สามส่วนเด็กนักเรียนอีกสี่คนเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าพวกเขาก็เกิดอาการหวาดกลัวและตกใจเป็นอย่างมากในตอนนั้นวิกตอริยาและทีมัวจึงรีบวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าอย่างทันทีส่วนเดนิสก็วิ่งมาหลบอยู่หลังก้อนหินที่อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุเท่าไหร่นักเหลือก็เพียงแต่วาวยาหญิงสาวผู้รอดชีวิตที่เธอมีอาการช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นยืนนิ่งขาตายอยู่กับที่ไม่ยอมขยับตัวไปไหนก่อนที่ต่อมาสมาชิกทั้งสองคนที่ได้วิ่งหนีเข้าไปในป่าก็มีอาการเดียวกันเกิดขึ้นและล้มลงหมดสติด้วยเช่นกันครับ และเมื่อเห็นดังนั้นวาย่าและเดนิสจึงรีบวิ่งหนีออกจากพื้นที่บริเวณนั้นกันอย่างสุดชีวิต แต่ก็กลับกลายเป็นว่าเดนิสก็ล้มลงไปกองกับพื้นด้วยอาการที่เหมือนคนอื่นๆก่อนหน้านี้ และแล้วหลังจากที่สมาชิกในกลุ่มทั้งหมดสิ้นใจลง วาย่าเธอก็รีบวิ่งหนีเข้ามาในป่าด้วยความตกใจกลัว และด้วยความที่สภาพอากาศในตอนนั้นยังคงมีหิมะตกหนักอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้เธอรู้สึกหนาวทรมานเป็นอย่างมาก เธอจึงตัดสินใจหาที่นอนหลบพักอยู่ใต้ต้นไม้ครับ แต่เมื่อเธอรู้ดีว่าร่างกายของเธอไม่สามารถทนกับสภาพอากาศที่หนาวแบบนี้ได้นานเท่าไหร่นัก บวกกับในตอนนั้นเธอไม่มีอาหารหรือว่าเสบียงใดๆเลยแม้แต่น้อย เธอจึงตัดสินใจเดินทางกลับมายังจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง เพื่อค้นหาสิ่งของอุปกรณ์ต่างๆในการดำรงชีวิต เช่นแผนที่ ถุงนอน และอาหารจากกระเป๋าสัมภาระของสมาชิกคนอื่นๆ ก่อนที่จะออกเดินทางอีกครั้งหนึ่ง และในช่วงเวลาสามวันแรกที่เธอออกเดินทาง เธอก็ได้พยายามตามหาผู้คน เผื่อว่าอาจจะพบเจอกลุ่มนักปีนเขากลุ่มอื่นๆ ที่บังเอิญมาพบเจอเธอเข้า และช่วยเหลือชีวิตเธอเอาไว้ได้ แต่ในตอนนั้นก็กลับกลายเป็นว่า เธอไม่พบเจอวี่แววของผู้คนเลย แม้แต่น้อยครับ จนกระทั่งเมื่อเข้าสู่วันที่สี่นะครับ เธอก็ได้เดินทางมาจนพบเจอกับแม่น้ำสายหนึ่ง เธอจึงตัดสินใจเดินเลียบตามแม่น้ำลงมาจากภูเขาครับ ก่อนที่จะมาพบเจอกับผู้คนชาวบ้าน ที่ได้เข้ามาทำการช่วยเหลือเธอเอาไว้ ตามที่ผมได้เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังไปก่อนหน้านี้นั่นเองครับ ซึ่งการที่วาย่าหญิงสาวผู้นี้นะครับออกมาบอกเล่าประสบการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นบนภูเขาลูกนั้น มันก็ทำให้คดีการจากไปของกลุ่มนักปีนเขาทั้งหกคน ที่ดูเหมือนจะจบลงอย่างง่ายดาย ต้องกลับกลายเป็นคดีที่โด่งดัง ได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วทั้งโลก และยังคงสงสัยกันว่า อาการที่เกิดขึ้นกับกลุ่มคนทั้งหกเหล่านั้น มันคืออะไรกัน และเพราะเหตุอันใดกันที่วาย่าหญิงสาวอายุ สิบเจ็ด ปีผู้นี้กลับมีชีวิตเหลือรอดมาได้เพียงแค่คนเดียว โดยที่ตัวเธอนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย แม้แต่น้อยครับ สำหรับข้อสันนิษฐานข้อที่หนึ่งนะครับ หลายๆคนก็เชื่อกันว่ากลุ่มนักปีนเขากลุ่มนี้อาจจะบังเอิญปีนขึ้นไป และพบเจอบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความลับของทางรัฐบาล ยกตัวอย่างเช่น การทดลองลับของทหารรัสเซีย จนทำให้หน่วยงานนะครับจำเป็นจะต้องกวาดล้างพวกเขา เพื่อปกปิดความลับเหล่านี้เอาไว้ และผลจากการชันสูตรร่างกายที่แท้จริงของพวกเขานะครับ ก็อาจจะโดนปกปิดจากทีมแพทย์และทีมสืบสวนอีกด้วยเช่นกัน แต่ข้อสันนิษฐานข้อนี้นะครับก็มีผู้คนจำนวนไม่น้อยครับที่เห็นต่าง และตั้งข้อสังเกตกันว่า พื้นที่บริเวณภูเขาคามาดาบันแห่งนี้ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยม และในปีปีหนึ่งนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ดังนั้นการที่ทางรัฐบาลนะครับจะมาเลือกจัดตั้งทำการทดลองรับตรงตำแหน่งบริเวณนี้ ที่เสี่ยงต่อการถูกผู้คนมากมายมาพบเจอได้อย่างง่ายดาย มันก็ดูเป็นอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นัก แถมตำแหน่งที่พบเจอร่างกายของกลุ่มนักปีนเขาทั้งหกคนมันก็เป็นพื้นที่โล่งที่สามารถมองเห็นได้อย่างง่ายดายอีกด้วยครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วถ้าหากทางรัฐบาลต้องการเก็บเรื่องราวเหล่านี้เป็นความลับจริงพวกเขาก็น่าจะต้องทำการเก็บร่างกายของผู้คนทั้งหมดไปทิ้งหรือซ่อนเอาไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถพบเจอหลักฐานและก็ทำให้เรื่องราวทั้งหมดนี้กลายเป็นข่าวใหญ่โตเช่นนี้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญนะครับในพื้นที่บริเวณประเทศรัสเซียก็ยังคงมีพื้นที่อีกมากมายที่ยังไม่ได้รับความนิยมจนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและมันก็น่าจะมีความเหมาะสมมากกว่าครับที่ทางรัฐบาลจะไปตั้งสถานที่ทดลองลับที่ไม่ต้องการให้ผู้คนมาพบเจอ ส่วนอีกหนึ่งข้อขัดแย้งที่ผู้คนต่างตั้งข้อสงสัยกันนะครับก็คือถ้าเกิดว่าหน่วยงานฐานลับมีอยู่จริงทำไมวาวย่าหญิงสาวผู้นี้ถึงกลับมีชีวิตรอดกลับมาได้เพียงแค่คนเดียวทั้งๆที่พื้นที่บริเวณจุดที่เกิดเหตุนะครับมันเป็นพื้นที่โล่งไม่มีจุดอับสายตาให้เธอซุกซ่อนตัวแต่อย่างใดดังนั้นมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆครับที่หญิงสาวผู้นี้จะสามารถต่อสู้และเอาชีวิตรอดมาได้ และอีกหนึ่งสิ่งที่ผู้คนต่างสงสัยกันนะครับก็คือถ้าหากว่าเธอสามารถหลบหนีเอาชีวิตรอดจากหน่วยงานลับมาได้จริงทำไมเธอถึงไม่เลือกที่จะยอมปิดปากเงียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นและใช้ชีวิตอย่างเงียบๆสงบไปทำไมเธอถึงเอาเรื่องราวแบบนี้มาเล่าต่อจนทำให้เธอกลายเป็นจุดสนใจของสื่อข่าวมากมายในช่วงเวลานั้นซึ่งการที่เธอออกมาบอกเล่าเรื่องราวแบบนี้นะครับมันก็อาจจะทำให้เธอต้องโดนตามเก็บย้อนหลังจากกลุ่มทหารที่เธอพบเจอบนภูเขาก็เป็นได้ ดังนั้นมันก็ดูเหมือนว่าการที่เธอเลือกจะปิดปากเงียบไม่พูดเรื่องราวใดๆออกมานั้น มันก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ทำให้ตัวเธอปลอดภัยมากที่สุดเป็นไหนๆอย่างเห็นได้ชัดครับ ส่วนสำหรับข้อสันนิษฐานข้อที่สองนะครับหลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตกันว่าอาการที่เกิดขึ้นกับกลุ่มคนทั้งหกคนที่หญิงสาววาวยาได้เล่าเอาไว้มันดูคล้ายคลึงกับอาการของคนที่โดนผลกระทบจากอาวุธชีวภาพหรือว่าสารพิษที่ทำลายระบบประสาทบางชนิดโดยผู้ที่ได้รับสารพิษเหล่านี้เข้าไปนะครับก็จะมีอาการหายใจลำบากปอดบวมช้ำเนื้อตัวสั่นน้ำลายฟูมปากหรืออาจจะหนักสุดถึงขั้นหัวใจหยุดเต้นกระทันหันเลยทีเดียวครับซึ่งที่มาของข้อสันนิษฐานข้อนี้นะครับก็เกิดจากการที่ผู้คนกลุ่มหนึ่งเชื่อกันว่ากลุ่มนักปีนเขาเหล่านี้น่าจะโดนสารพิษตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าโนวิช็อกเป็นสารพิษที่ทำลายระบบประสาทที่ถูกสร้างขึ้นโดยสหภาพโซเวียตรัสเซียในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งมันก็ดังบังเอิญตรงเข้ากับปีที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้พอดีครับ แถมบางแหล่งข้อมูลนะครับยังเคยมีการรายงานเอาไว้อีกว่าเคยมีการทดลองสารโนวิช็อกในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงกับภูเขา khamar daban ดังนั้นมันจึงอาจจะมีความเป็นไปได้ที่นักปีนเขาเหล่านี้อาจจะเดินทางขึ้นไปในช่วงเวลาที่ทางรัฐบาลกำลังทำการทดลองสารพิษจึงทำให้พวกเขานะครับได้รับสารพิษเข้าไปในร่างกายและมีอาการอย่างที่เห็นแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับข้อสันนิษฐานข้อนี้ก็ยังมีจุดขัดแย้งอยู่ดีครับ ซึ่งนั่นก็คือทำไมวาลย่ายังมีชีวิตรอดกลับมาได้เพียงแค่คนเดียว ทั้งๆที่เธอก็ไม่ได้อยู่ห่างจากเพื่อนๆสมาชิกคนอื่นเท่าไหร่นัก ดังนั้นร่างกายของเธอก็น่าจะได้รับสารพิษเหล่านี้เข้าไปด้วยเช่นกัน และสิ่งที่ยิ่งไปมากกว่านั้นนะครับก็คือจากคำให้การของเธอที่เล่าว่า หลังจากที่เพื่อนๆสมาชิกทุกคนล้มหมดสติลง เธอก็ยังได้ทำการเดินกลับไปยังจุดเกิดเหตุซ้ำสอง เพื่อค้นหาเสบียงหรือว่าสิ่งของต่างๆอีกครั้งด้วยครับ จึงเป็นเรื่องที่น่าสงสัยมากยิ่งขึ้นไปอีกครับว่าทำไมร่างกายของวาลย่าจึงไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากสารพิษเหล่านี้แม้แต่น้อยครับ ส่วนสำหรับข้อสันนิษฐานข้อต่อมานะครับ หลายๆคนก็เชื่อกันว่าเรื่องราวที่หญิงสาววาลย่าผู้นี้เล่าออกมานั้นจะไม่ใช่เรื่องจริง แต่ตัวเธอเองนะครับก็อาจจะไม่ได้มีจุดประสงค์ต้องการโกหกหรือว่ากุสร้างเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาแต่อย่างใด แต่เนื่องจากว่ามันมีความเป็นไปได้ครับที่เมื่อมนุษย์คนเราพบเจอกับเหตุการณ์เลวร้ายที่มีผลกระทบต่อจิตใจ มันก็อาจจะส่งผลทำให้มุมมอง การจดจำกับเหตุการณ์นั้นๆมีโอกาสที่จะผิดเพี้ยนไปได้บ้าง และกว่าที่ตัวเธอนะครับจะยอมเปิดปากเล่าเรื่องราวเหล่านี้ออกมาให้ผู้คนได้รับรู้นะครับ วันเวลาก็ผ่านล่วงเลยมายาวนานนับปีครับ มันจึงอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ความทรงจำของเธอจะมีความผิดเพี้ยนมากยิ่งขึ้นไปอีก ดังนั้นมันจึงอาจจะมีความเป็นไปได้ครับว่าที่จริงแล้วร่างกายของเพื่อนๆสมาชิกทั้งหมดอาจจะเพียงแค่เกิดสภาวะไฮโปเทอร์เมีย ซึ่งก็คือสภาวะที่ร่างกายนะครับมีอุณหภูมิต่ำมากๆจนทำให้ร่างกายช็อกและหมดลมหายใจไปในที่สุด ซึ่งข้อสันนิษฐานข้อนี้มันก็ดูมีเหตุมีผล และมีความเป็นไปได้มากพอสมควรเลยทีเดียว เนื่องจากว่าในคืนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นะครับ จากคำให้การของวาลยาที่เล่าเอาไว้ว่ามันมีพายุหิมะเกิดขึ้น จนทำให้พวกเขาทั้งหมดไม่สามารถก่อไฟ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายได้ และนั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาต้องทนหนาวอยู่ท่ามกลางพายุหิมะ จนทำให้ร่างกายของพวกเขาเกิดสภาวะดังกล่าวก็เป็นได้ครับส่วนวาลย่าสาเหตุที่เธอรอดชีวิตมาได้นั้น ก็อาจจะเป็นเพราะร่างกายของเธอมีความแข็งแรงมากกว่าสมาชิกคนอื่นๆ แถมเธอยังได้ทำการหลบหนีพายุเดินเข้ามายังพื้นที่บริเวณป่าที่มีต้นไม้ช่วยบังลม และมันก็อาจจะทำให้ร่างกายของเธออบอุ่นขึ้นมาได้บ้างเล็กน้อย ส่วนสำหรับข้อสงสัยที่ว่าทำไมณจุดเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่จึงได้พบร่างกายของพวกเขาอยู่ในสภาพที่ไม่สวมใส่เสื้อคลุมหรืออุปกรณ์กันหนาวใดๆ ซึ่งมันก็อาจจะมีสาเหตุมาจากสภาวะ paradoxical undressing ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อร่างกายมีอุณหภูมิที่ต่ำมากๆ เกินขีดจำกัดของมนุษย์ จนทำให้ระบบประสาทเกิดความผิดเพี้ยน มีอาการประสาทหลอน สร้างสภาวะจำลองขึ้นมา หลอกว่าร่างกายของเรามีอุณหภูมิที่ร้อนจัด และพฤติกรรมของผู้คนส่วนใหญ่นะครับ ที่เป็นอาการดังกล่าวนี้ ก็มักจะชอบทำการถอดเสื้อผ้ากันหนาวทั้งหมดออกครับ เพื่อระบายความร้อนให้กับร่างกาย ทั้งๆที่จริงแล้ว ในตอนนั้นสภาพอากาศค่อนข้างที่จะหนาวและเย็นจัดเป็นอย่างมาก และนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าหน้าที่นะครับไปพบเจอร่างกายของพวกเขาทั้งหกที่ไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้ากันหนาว หรือแม้แต่รองเท้านั่นเองครับ ส่วนสำหรับข้อสันนิษฐานข้อต่อมานะครับก็เชื่อกันว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้อาจจะเกิดจากน้ำปนเปื้อนสารพิษโดยหลายๆคนนะครับได้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าทะเลสาบไบคานที่ตั้งอยู่ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุเท่าไหร่นักก็มักจะเป็นจุดที่ผู้คนต่างรู้จักกันดีว่ามันเป็นสถานที่ที่มีผู้คนมักเอาขยะเป็นพิษมาทิ้งไว้ตรงจุดนี้ครับมันจึงอาจจะมีความเป็นไปได้นะครับที่สารพิษเหล่านี้จะไหลปนเปื้อนมาตามกระแสน้ำและนักปีนเขากลุ่มนี้นะครับก็อาจจะเผลอไปตักมากินโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวเลยครับว่ามันมีความอันตรายมากเพียงใดและสาเหตุที่ทำให้วาย่าเธอรอดชีวิตกลับมาได้เพียงแค่คนเดียวนั้นหลายๆคนก็ได้ลงความเห็นเอาไว้ว่าอาจจะเป็นเพราะเธอนะครับได้ทำการเตรียมน้ำดื่มส่วนตัวมาเองและก็ไม่ได้ดื่มน้ำจากแม่น้ำบริเวณใกล้เคียงเหมือนสมาชิกคนอื่นๆแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับข้อสันนิษฐานข้อนี้ก็ยังคงมีจุดขัดแย้งอยู่ดีครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าหากว่าแหล่งน้ำดังกล่าวมีสารพิษที่เป็นอันตรายปนเปื้อนอยู่จริงสัตว์สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นรวมถึงนักปีนเขานักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆอีกมากมายนะครับก็น่าจะได้รับผลกระทบด้วยเช่นกันแต่มันกลับกลายเป็นว่าในพื้นที่บริเวณนั้นก็ยังไม่เคยมีการรายงานการสูญเสียของผู้คนนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นที่มีอาการคล้ายคลึงกับกลุ่มนักปีนเขากลุ่มนี้เลยแม้แต่น้อยครับ ส่วนสำหรับข้อสันนิษฐานข้อสุดท้ายนะครับก็เกิดขึ้นจากความคิดเห็นของผู้คนในโลกอินเทอร์เน็ตมากมายครับที่ได้มาออกความคิดเห็นเอาไว้ว่าสิ่งทั้งหมดเหล่านี้อาจจะเป็นอาการจากเห็ดพิษชนิดหนึ่งที่มีสารไซโลไซบินเป็นสารหลอนประสาทที่สามารถพบเจอได้ในเห็ดบางชนิดและนักปีนเขากลุ่มนี้พวกเขาก็อาจจะบังเอิญไปเด็ดเก็บเห็ดชนิดนี้มาครับเพื่อมาประกอบอาหารก่อนที่จะทำการออกเดินทางและสาเหตุที่ทำให้หญิงสาววาย่านะครับรอดชีวิตกลับมาได้เพียงแค่คนเดียวนั้นอาจจะเป็นเพราะเธอนะครับรับประทานมันเข้าไปในปริมาณที่น้อยมากๆจนทำให้เธอนะครับมีเพียงแค่อาการประสาทหลอนและไม่ได้รับผลกระทบถึงขั้นชีวิตและภาพเหตุการณ์ต่างๆอันโหดร้ายน่าสยดสยองที่เธอพบเจอนะครับและนำมาบอกเล่าให้เจ้าหน้าที่ได้รับฟังนั้นมันก็อาจจะเป็นเพียงแค่อาการของเห็ดพิษที่กล่อมประสาทสร้างภาพหลอนให้กับเธอด้วยเช่นกันทั้งที่จริงแล้วสมาชิกที่เหลือทั้งหมดอาจจะเป็นแค่ล้มลงหมดสติและจากไปอย่างสงบด้วยอาการไฮโปโทเมียเพียงเท่านั้นเองครับ และนี่ก็คือข้อสันนิษฐานทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องราวคดีปริศนาในครั้งนี้ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้น่าจะเป็นไปตามข้อสันนิษฐานข้อใดมากที่สุดคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและถ้าหากเนื้อหาเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับมีตรงส่วนไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดยังไงทางผมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าชอบคลิปแบบนี้ยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของผมเอาไว้เพื่อที่เพื่อนๆทุกคนจะไม่พลาดเนื้อหาเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าตอนต่อไปครับสุดท้ายนี้ยังไงทางผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ